Treat me this way. I don't know why you wanna treat me this way.
กลับมาแล้วครับ ผมกลับมาแล้วครับ สวัสดีสวัสดีทุกๆท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sanuk Di ครับ กลับมา เป็นกรณีพิเศษครับ วันนี้เราจะมา พูดคุยนะครับไลฟ์เฉพาะกิจครับ วันนี้ เห็นมีเพื่อนๆนะครับ ข้อความเข้ามาถามใน inbox เข้ามานะครับ ก็ เกม week ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ตามหัวข้อเลยนะครับ กลับมาแล้วครับกับการชิงเงินล้านครับ ตามหัวข้อเลย แล้วก็ยังมี เพื่อนๆนะครับที่ว่า มาถามเขาว่า game week นี้เล่นฟรีไหม เกม week นี้ สมัครอย่างไรนะครับชำระเงินอย่างไรนะครับ ก็ วันนี้ครับเดี๋ยวจะมาคุยกันสักครึ่งชั่วโมงฮะเพราะว่าเดี๋ยวสามทุ่มมีบอลอีกคู่หนึ่งตอนนี้ ที่กำลังไลฟ์อยู่กับสเปอร์กับเวสต์บอมครับที่ผมเห็นสกอร์สักครู่นี้นะครับก็ อ่าสเปอร์น่าจะนำไป สองศูนย์ แล้วใช่ไหมเอ่ยครับผมจำไม่ผิดอ่า สองศูนย์ แล้วครับเคนกับซอนฮึงมินกดไปคนละลูกแล้วฮะ อ่าประมาณนี้ครับ ก็ อ่าตามหัวข้อคลิปเลยนะครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการสมัคร นะซื้อแพ็กเกจขอบสนาม GG นะครับก็ วิธีการซื้อสมัครเนี่ยปกติผมนั้นได้ทำคลิปตอนที่ว่า game week ที่ว่าสมัคร เก้าสิบเก้า บาทครั้งแรกเนี่ยผมเคยทำมาพูดคุยแบบนี้แหละครับแล้วก็มาสอนวิธีการสมัครแล้วนะแล้วก็ วันนี้นะครับก็เลยมาทำเห็นเพื่อนๆนะครับเข้ามาถามแล้วก็มีเรื่องต้องมา เล่าสู่กันฟังหลายเรื่องเลยนะครับเพราะว่า game week ที่แล้วเนี่ย การคิดคะแนนนะครับก็คือคิดคะแนนทั้งหมดในสัปดาห์นั้นนะครับใน game week ที่ ยี่สิบสี่นะใน game week นั้นทั้งทั้ง week เลยครับดูตารางแข่งขันนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่ามัน game week ที่เท่าไหร่แต่ว่า อย่างเช่นสัปดาห์นี้ครับผมขยายนิดนึงฮะ game week ที่ยี่สิบสี่นะครับที่เราจะ ชิงเงินล้านกันอีกครั้งหนึ่งนะ ในตารางการแข่งขันเนี่ยมันจะมีทั้งหมดนะครับ สิบเตะกันทั้งหมดสิบสอง สิบสองคู่ครับนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองแต่ในขอบสนาม GG นะครับการคิดคะแนนของ game week ที่ยี่สิบสี่นี้นะครับให้ยึดตามตารางการแข่งขันของขอบสนาม GG เป็นหลักนะครับโดยในขอบสนาม GG นั้นเราจะคิดคะแนนกันแค่สิบคู่นะครับโดยคู่สุดท้ายจะเป็นคู่เชลซีกับนิวคาสเซิลนะครับจะไม่คิดคะแนน ทีมที่มีเตะเกมตกค้างอย่าง เบอร์ลี่ ฟูแล่มเอเวอร์ตัน แมนซิตี้นะครับจะเป็นคู่สุดท้ายในการคิดคะแนนก็คือเชลซีนิวคาสเซิลนะครับก็จะเป็นสิบคู่ตามปกติดังนั้นนะครับเราต้องวางแผนที่ดีนะครับในการจัดทีมนี่ก็เป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับที่จะมา อบอกเพื่อนๆกันนะครับเพื่อที่จะไม่เกิดความเข้าใจผิดกันนะครับผมนี่เป็นหนึ่งเรื่องส่วนเรื่องต่อไป อ่าวิธีการสมัคร ขอบสนาม GG นะครับวิธีการสมัครจะสมัครอย่างไรนะครับผมก็ได้มีโอกาส ไปอ่านแล้วก็ได้ สอบถามทางแอดมินเข้าไปนะครับก็คงจะจะยังใช้วิธีการสมัครแล้วก็เติมเงินนะฮะเติมเงินซื้อแพ็กเกจเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย ยังใช้วิธีการโอนเงินผ่านผ่านบัญชีธนาคารหรือผ่าน คิว อาร์ Code แบบวิธีก่อนส่วนการชำระเงินผ่าน True Money Wallet นะฮะก็ น่าจะวันอังคารนี้ครับวันอังคารนี้อาจจะนะครับ อาจจะได้ชำระเงินผ่าน True Money Wallet ได้ช่วงนี้ทางทีมงานและแอดมินกำลังเร่งนะฮะเร่งในการที่จะแก้ไขให้ระบบนั้นมันเข้าที่เข้าทางนะครับเรามาดูงั้นเรามาดูเผื่อใครที่อยากจะซื้อแพ็กเกจก่อนหรือว่าใครเพื่อนๆที่ว่าเคยซื้อแล้วก็ไม่น่ามีมีปัญหาแต่สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งมาเริ่มเล่นหลังจากการแจกร้านครั้งที่หนึ่งไปอาจจะยังงงว่ามันจะต้องสมัครอย่างไรวิธีการเติมเงินเติมอย่างไรนะครับแต่ถ้าคนเพื่อนๆที่เคยเล่นมาแล้วเคยซื้อแพ็กเกจมาก่อนนั้นแล้วก็ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแต่สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาเริ่มเล่น นะครับที่มาปกติเราเล่นฟรีกันทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์นะแต่เกมวีคที่ยี่สิบสี่นี้นะครับจะชิงเงินรางวัลเป็นหนึ่งล้านบาทและถามว่าชิงเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทความแตกต่างแตกต่างกันอย่างไรครับนะความแตกต่างก็คือนะเราไปดูเราไม่เข้าใจอะไรตรงไหนแล้วเข้าไปอ่านในกฎกติกาครับนะความแตกต่างก็คือ จะแจกรางวัลทั้งสิ้น หนึ่งพัน รางวัลนะฮะจะแจกรางวัลทั้งสิ้นคือ หนึ่งพัน รางวัลนี่ครับเห็นไหม รางวัลนะครับตามที่ ในแอปขอบสนาม GG มีครับในหัวข้อกฎกติกาเนี่ยครับเห็นไหมรางวัลรายสัปดาห์ที่ยี่สิบสี่ครับนะเห็นไหมฮะอันดับที่หนึ่งคือหนึ่งล้านบาทอันดับที่สองคือหนึ่งแสน อันดับที่สามถึงห้า หนึ่งหมื่น อันดับที่หกถึงสิบก็ หนึ่งพัน อันดับที่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยก็สองร้อย ลำดับที่หนึ่งร้อยหนึ่งถึง หนึ่งพัน ก็ หนึ่งร้อย บาทนะครับก็คือจะมีรางวัลเพิ่มขึ้นนะในเกมวีคที่ยี่สิบสี่แต่ว่าก็จะมีค่าสมัครเก้าสิบเก้าบาทนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับส่วนใครที่รอเล่นฟรีนะครับใครที่รอเล่นฟรีผมลองไปถามกับทางแอดมินดูแล้วเขาบอกว่า กำลังแก้ไขระบบอยู่ให้มีทั้ง ต่อไปจะแบ่งเป็นสองลีกคือลีกที่เล่นฟรีกับก็อาจจะเงินรางวัลก็อาจจะยังคงเดินเย็นๆนะครับเพื่อนๆใจเย็นๆก่อนทีมงานกำลังเร่งแก้ไขปรับปรุงกันอยู่นะครับแต่ตัวนี้ก็คือเรายังใช้วิธีการเติมเงินแบบเดิมนะโดยวิธีการเติมเงินนั้นนะฮะ ก็ผมได้แปะนะครับแปะลิงก์แปะลิงก์แบบนี้ครับให้เพื่อนๆนั้นเข้าไปอ่านได้เลยนะหลังจากเผื่อใคร ไม่อยากมากอดูในคลิปนะก็ แปะผมแปะลิงก์เอาไว้แล้วนะครับในช่อง ทั้ง ยูทูป แล้วก็ เฟสบุ๊ค นะครับอยู่ที่ใต้คลิปนะใต้ใต้คลิปก็จะมี นี่ครับผมแปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วเพื่อนๆก็ เข้าไปแล้วก็มันก็จะเด้งเด้งมาอยู่ที่หน้าหน้านี้ครับขั้นตอนการสมัคร และเติมเงินนะครับก็ทำโดยตามขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่หนึ่งเห็นไหมฮะขั้นตอนซื้อแพ็กเกจก็เหมือนเดิมครับกดเข้าที่ซื้อแพ็กเกจจากนั้นเราจะซื้อแพ็กเกจนะครับในการจัดทีม โดยข้อดีของ การซื้อแพ็กเกจก็คือหนึ่ง ไอ ดี ของเราเนี่ยจะสามารถจัดทีมได้มากกว่าหนึ่งทีมไม่เหมือนเล่นฟรีปกติเราเล่นฟรีก็คือหนึ่งทีม หนึ่ง ไอ ดี ต่อหนึ่งทีมแต่ตอนนี้คือการซื้อแพ็กเกจเก้าสิบเก้าบาทก็คือหนึ่ง ไอ ดี เก้าสิบเก้าบาทก็จัดได้หนึ่งทีมใครอยากจะจัดสัก หลายๆทีมก็ซื้อหลายๆนะครับหลายๆแพ็กเกจนะในการจัดทีมอย่างแชมป์ที่ได้หนึ่งล้านนะครับครั้งก่อนก็รู้สึกว่าจะซื้อไปประมาณ สิบส่งมาประมาณสิบกว่าทีมครับนะในการที่ชิงเงินล้านจากนั้นเข้าเข้าสู่ขั้นตอนที่สองครับ เห็นไหมเลือกจำนวนแพ็กเกจตามที่ต้องการพร้อมตรวจสอบราคาแพ็กเกจคือราคาแพ็กเกจละเก้าสิบเก้าบาทนะเก้าสิบเก้าบาท จากนั้น นะเราจะจะซื้อเท่าไหร่เราก็เลือกจำนวนไปราคามันก็จะเด้งขึ้นมานะครับจากนั้นขั้นตอนที่สามยืนยันการชำระเงินนะครับก็กดตามนี้เลยครับยืนยันการชำระเงิน ขั้นตอนที่สี่อ่าขั้นตอนที่ สามจุดหนึ่ง ครับยืนยันการชำระเงินตรวจสอบชื่อเบอร์โทรศัพท์และอีเมลให้ถูกต้องในตรงนี้ครับชื่อ นะเบอร์โทรศัพท์อีเมลให้ถูกต้องเพราะว่าจะได้ใช้ในการตรวจสอบในการรับรางวัลในการติดต่อเผื่อเราได้รางวัลขึ้นมาทีมงานจะได้ติดต่อมาได้ถูกคนนะครับทั้ง เบอร์โทรศัพท์และอีเมลนะหลักๆคือเพื่อการติดต่อแล้วก็ชื่อนามสกุลจะได้เอาไว้ยืนยันได้ว่าครับเราเป็นผู้ที่ชนะรางวัล ขั้นตอนที่ สามจุดสอง นะ ยืนยันการชำระเงินตรวจสอบชื่อเบอร์โทรศัพท์อ่าเนี่ยครับหลังจากที่เรา ยืนยันเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเมื่อชำระเงินแล้วระบบจะส่งเลขนะครับเนี่ยฮะจะส่งเลข เข้าสู่อีเมลของคุณเพื่อเป็นการยืนยันการชำระเงินกรุณากรอกอีเมลให้ถูกต้องดังนั้นตอนที่เรากรอกอีเมลนะครับกรอกอีเมลนะทุกคนต้องน่าจะมีอีเมลกันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็คือใช้โทรศัพท์ Android ยังไงมันก็ต้องมีอีเมลในการที่จะเปิดใช้โทรศัพท์เพื่อนๆน่าจะมีอีเมลกันอยู่แล้วนะจากนั้นกรอกอีเมลไปเขาจะส่งรหัสนะเข้ามาในอีเมลของเราจากนั้นขั้นตอนต่อไปครับขั้นตอนที่สี่เลือกช่องทางการชำระเงินเราก็เลือกว่าเราจะชำระเงินผ่านทางช่องทางใดนะผ่านทางช่องทางใด นะสามารถเลือกช่องทางการชำระเงินได้สองช่องทางดังนี้ครับก็คือบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตก็ได้นะครับจากนั้นก็กรอกข้อมูลตามที่ นะแอปต้องการนะครับสำหรับคนที่เคยซื้อของออนไลน์เคยใช้บัตรพวกนี้ก็น่าจะเข้าใจอยู่นะครับจากนั้นนะจากนั้นขั้นตอนต่อไป นะใส่รหัส โอ ที พี ที่ได้รับนะครับหลังจากที่เรากดกรอกกดยืนยันเสร็จก็จะมีอย่างที่เราซื้อของออนไลน์หรืออะไรต่างๆครับก็จะมีรหัส โอ ที พี มาแล้วก็กรอกนะครับเพื่อยืนยันตัวตนจากนั้นขั้นตอนที่ รอแอปตรวจสอบการชำระเงินสักครู่นะครับรอระบบเขาทำงาน ขั้นตอนต่อไปครับ อ่าโปรดแคปหน้าจอหลังจากที่เมื่อชำระเงินสำเร็จนะเห็นไหมฮะเมื่อชำระเงินสำเร็จอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับเราก็โปรดแคปหน้าจอขั้นตอนนี้ไว้เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันการชำระเงินนะครับก็แคปไว้เป็นหลักฐานด้วยเผื่อมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาเราป้องกันไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับแคปหน้าจอที่ว่าเราชำระเงินเรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย แคปเอาไว้ด้วยขั้นตอนต่อไปนะฮะ นี่ อ่าถึงไหนแล้ว อ่าคุณจะได้รับตั๋วตามจำนวนที่สมัครแพ็กเกจหลังจากนั้นเห็นไหมครับก็จะมีตั๋วเด้งขึ้นมาสมมติเราซื้อไว้สองมันก็จะเด้งเข้ามาสองจากนั้นในเนี้ยเราก็ไปสร้างทีมนะเราซื้อไว้สองตั๋วหนึ่งตั๋วก็สามารถสร้างได้หนึ่งทีมเราซื้อเราซื้อไว้กี่ตั๋วตั๋วก็จะเข้ามาตามจำนวนที่เราชำระเงินครับนะถ้าใครซื้อไว้สิบ หนึ่ง ไอ ดี อย่างที่บอกครับข้อดีของการเล่นแบบชำระเงินคือหนึ่ง ไอ ดี สามารถสร้างได้กี่ทีมก็ได้ตามตั๋วที่เรามีครับเห็นไหมหนึ่ง สอง ถ้าเรามีสาม สี่ สิบทีมก็จะมีขึ้นมาเลยครับจากนั้น อ่า เดบิตก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเขาก็จะประมาณนี้นะครับหรืออ่านี่ครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นการชำระเงินผ่านบัตรเครดิตบัตรเดบิตอันนี้อะไรเอ่ย สามารถเลือกช่องทางการชำระเงินในสองช่องทางดังนี้ผ่าน คิว อาร์ Code หรือพร้อมเพย์ก็ได้นะครับเมื่อสักครู่เป็นวิธีการชำระเงินผ่านบัตรเครดิตบัตรเดบิตนะระบบจะแสดง คิว อาร์ Code นะครับสำหรับชำระเงิน แคปหน้าจอไว้โปรดจะกดย้อนกลับนะครับทำตามขั้นตอนเลยเข้าแอปธนาคารแล้วเลือกสแกนจ่าย คิว อาร์ Code นำเข้า รูปภาพ คิว อาร์ Code จากในเครื่องที่แคป อ่านะครับมาเข้าแอปธนาคารเพื่อสแกนชำระเงินนะก็คือสามารถสแกนชำระเงินผ่าน คิว อาร์ Code ได้ นะจากนั้นก็ทำตามที่ระบบเขา นะครับแจ้งมาเหมือนเดิมครับตามนี้นะสแกนผ่าน คิว อาร์ Code จากนั้น ก็จะเมื่อยืนยันการชำระเงินเรียบร้อยแล้วก็จะมีตั๋วเด้งเข้ามานะครับถ้าใคร สงสัยหรือไม่เข้าใจอะไรอย่างไรนะครับก็เข้าไปที่ จี จี Lite ได้นะครับแล้วก็เข้าที่ข้อความเนี่ยครับเวลาเด้งเข้าไปที่ข้อความเนี่ย เข้าไปที่ข้อความนะครับดังนั้นก็จะมีหัวข้อต่างๆนะครับมีหัวข้อต่างๆถ้าสงสัยว่าคะแนนอะไรไม่ขึ้นอ่ะลองเข้าไปดูครับเมื่อเราเด้งเข้าไปนะเด้งเข้าไปแล้ว เนี่ยครับถ้าเข้าไปครั้งแรกๆเนี่ยเขาจะมีหัวข้อขึ้นมาอันนี้พอดีที่ผมเข้าไปถามคำถามกับทางแอดมินฮะเนี่ยครับเขาเด้งเข้าไปปุ๊บ นะเขาจะมีคำถามหัวข้อต่างๆวิธีการซื้อแพ็กเกจวิธีจ่ายเงินหรือเนี่ยครับเข้าที่เมนูนะมันก็จะมีใครสงสัยว่าทำไมคะแนนไม่ขึ้นอะไรอะไรก็คือจะมีคำถามหลักๆเนี่ยเด้งอยู่ในนี้ให้เรานะครับ เลือกว่าเรามีปัญหาด้านไหนอย่างไรแบบนี้เป็นต้นนะครับถ้าใครติดขัดอะไรนะอ่านอ่านพวก นะครับรูปที่ทางแอดมินก็ทำไว้ไม่เข้าใจก็ลองข้อความไปถามได้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับวิธีการชำระเงินก็ไม่น่ายุ่งยากครับสำหรับเพื่อนๆที่เคยซื้อของออนไลน์ส่วนคนที่รอนะครับรอวิธีการชำระเงินผ่าน True Money Wallet นะครับ True Money Wallet โอ้ตอนนี้สเปอร์นำอยู่ สองศูนย์ ทดเวลาบาดเจ็บแล้วเก็บคลีนชีทแน่นอนครับหลังสเปอร์อ่ะกลับมากลับมา อ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะครับน่าจะประมาณนี้แล้วก็วิธีการชำระเงินผ่าน True Money Wallet นะครับทีมงานบอกมาแล้วว่าน่าจะประมาณวันอังคารนี้ครับอย่างเร็วแต่ยังไม่รับรับปาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าจะพยายามทำให้เต็มที่สุดความสามารถยังไงเพื่อนๆก็ใจเย็นๆเนาะนะครับเขากำลังแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับรองรับกับ เพื่อนๆนะครับที่ชื่นชอบในการเล่นแฟนตาซีนะครับทำให้เราดูฟุตบอลสนุกขึ้นก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับการมาไลฟ์นะไลฟ์ถามตอบคำถามถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรสงสัยอย่างไรก็ทิ้งข้อความไว้ผมตอบได้ก็จะช่วยตอบนะครับนะ ถามว่า ผมมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับขอบสนามจีไม่มีครับเขาไม่ได้จ่ายนะครับอันนี้คือทำด้วยใจรักล้วนๆเลยครับก็ต้องขอบคุณขอบสนาม GG ด้วยครับเพราะว่า เพราะมีขอบสนาม GG นะครับก็เลยมีเพื่อนๆได้มาพบเพื่อนๆเราเลยได้มาเจอกันนะครับมีเพื่อนๆเข้ามาตอนนี้ก็ ยอดผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นเรามารวมกลุ่มครับเป้าหมายของเราคือพิชิตเงินแสนฮะก็ช่วยกันครับแบ่งปันกันน่าจะประมาณนี้ฮะก่อนจากกันไปเดี๋ยวขอไปดูหน่อยซิว่าเห็นว่ารายชื่อรายชื่อคู่ต่อไปนะครับบอลคู่ต่อไปออกมาแล้ว เลสเตอร์อ่าไหนดูซิขอดูหน่อยซิแถมนิดนึงครับ อ่าเลสเตอร์กับวูฟตอนนี้สเปอร์อ่าแฮร์รี่เคนยิงมูล่าเป็นคนแอสซิสต์ใครใส่แฮร์รี่เคนไปคงไม่น่ามีนะครับเพราะว่า มูรินโญ่นะสับขาหลอกกันอีกแล้วแฮร์รี่เคนลงซอนใครใส่ซอนใส่กัปตันไปนี่รับคะแนนไปเลยครับ แอสซิสต์ก็มีลูคัสมูล่าอ่าที่ผมเชียร์ไปก็มาครับแล้วก็มี ตัวนี้ฮะได้คะแนนแอสซิสต์ไปประมาณนี้ส่วน รายชื่อของนักเตะ นะนักเตะวูฟกับเลสเตอร์ออกมาแล้ว โอ้ลายใช้แผนการเล่นทางวูฟก็ประมาณนี้ครับเนโต้โอ้มาครับ โพเดนหายไปอีกแล้วครับนะ โพเดนหายไปอีกแล้วส่วนกองหลังอ้าวกองหลังหายไปตัวหนึ่งครับ อืมรายชื่อส่วนแบ็กมาตามมาตามฮะ ส่วนทางฝั่งเลสเตอร์วาร์ดี้ยังไม่พร้อมครับบานมา เจมแมตติสันมา เทเลมองมาครบครับผมฝ่ายตัวรุกของเลสเตอร์ส่วนตัวรับก็เจมส์จัสตินมาอ่าเจมส์จัสตินมาครับ โซยุนคูมาครับอีแวนมาอ่าแล้วก็นี่ครับน่าจับตามองอีกหนึ่งตัวก็คือ เปเรล่าครับผมในตำแหน่งแบ็คขวาครับเมื่อก่อนนี่ฮอตมากหลังจากหายจากบาดเจ็บตอนนี้เริ่มกลับมาลงเป็นตัวจริงก็ประมาณนี้ครับก็ สำหรับการมาไลฟ์พูดคุยกันฮะนะกับวิธีสอนวิธีการสมัครถ้าใครไม่เข้าใจอย่างไรนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วก็ไปคลิกดูนะฮะ ก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวสามทุ่มแล้วเดี๋ยวเราไปดูบอลลุ้นคู่เลสเตอร์กับวูฟกันต่อครับผมส่วนคู่ของสเปอร์ก็น่าจะจบลง ก็น่าจะจบลงแล้วครับนะทดนาทีที่เก้าสิบน่าจะเก็บ clean sheet ได้ครับสเปอร์ นะน่าจะเก็บ clean sheet ได้ น่าจะเก็บ clean sheet ได้แล้วก็ซอนเคนก็ยิงทั้งคู่ครับคู่หูซอนเคนกลับมาแล้วฮะ ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตาม และเดี๋ยวมาพบกันอีกทีครับกับการจัดทีมชิงเงินแสนขอบสนาม GG Game Week โอ้ไม่ใช่สิต้องพูดว่าจัดทีมชิงเงินแสนนะครับขอบสนาม G จัดเงินชิงเงินล้านขอบสนาม GG Game Week ที่ยี่สิบสี่ครับนะยึดย้ำอีกครั้งนะครับการจัดตัวจะยึดทีมตามรายชื่อตารางนี้นะครับจะเอาแค่สิบคู่คู่สุดท้ายคู่สุดท้ายคือเชลซีกับนิวคาสเซิลนะครับในวันที่สิบห้าให้ยึดรายชื่อของขอบสนาม GG เป็นหลักนะครับนะแต่พอแต่ว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ย game week ที่ยี่สิบสี่เนี่ยจะมีเตะด้วยกันทั้งหมดสิบสองคู่แต่ในขอบสนาม GG จะใช้แค่สิบคู่ในการคิดคะแนนก็คือ เท่ากับทีมหนึ่งลงเตะหนึ่งครั้งก็ประมาณนี้ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ Sanuk Di ด้วยนะครับนะ support ผมด้วยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณมากๆครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ